นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากจะเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติ นะเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากจะเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามาณชาลิติอิติมิมานะมามิหังอิติมิมานะมามิหังนะกิติกิตังพันธังเอหิอิติมิมานะมามิหังนะกิติกิตังหมื่นทังเอหิอิติมิมานะมามิหังนะกิติกิตังแสนทังเอหิอิติมิมานะมามิหังนะกิติกิตังล้านทังเอหิอิติมิมานะมามิหังนาชาลิตินาชาลิติเงินไหลเข้ามานาชาลิตินาชาลิติขอให้ทุกท่านมั่งมีโชคดีทุกๆท่านสาธุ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 